โอ้สดชื่น บรรยากาศโคตรดีเลย
โอ้มุมนี้ก็กางเต็นท์ได้ฮะ
ครับ เดินทางกันต่อมาถ่ายรูปกับ ถนนที่มีน้ำไหลอยู่ สามสี่ ที่ เดี๋ยวเราจะไป จังหวัดลำปางครับ ไปครับ
คลิปนี้ฮะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจากผมไปแคมปิ้ง ท้ายหมู่บ้านฮะของหมู่บ้านป่าเมี่ยงฮะจังหวัดลำปาง ผมวางแผนไว้คร่าวๆครับว่าวันนี้ จะลงไปทางจังหวัดลำปางฮะไปผ่าน อุทยานแจ้ซ้อนฮะ แล้วก็จะขึ้นไปทางตำบลเทพเสด็จฮะบ้านปางไฮ แล้วผมค่อยขี่เป็นวงกลมฮะวนมาแคมปิ้งคืนที่สามที่ บ้านแม่กำปองฮะวางแผนไว้ประมาณนี้ครับ จุดหมายที่ผมปักหมุดไว้ในวันนี้ก็คือตำบลเทพเสด็จปางไฮฮะ ไปหาที่แคมปิ้งฮะ ไม่รู้ว่าจะมีที่แคมปิ้งให้เราหรือเปล่า
อุทยานแจ้ซ้อน
ก่อนไปถึงนั้นต้องผ่านอุทยานฮะแจ้ซ้อนครับ
เออสอบถามว่าถ้าเขาจะไปเทพเสด็จที่ไปทางนี้ก่อน
เด็ด ต้องออกอุทยานไปก่อนครับ ไปตั้งปางแฟนแม่แจ่มหมดอ่ะ
อ๋อต้องออกตรงนี้ไปก่อนนะฮะแล้วผมต้องจ่ายตังค์เหรอ
ถ้าผ่านเป็นยังครับ
อ๋อพอดีผมมาจากป่าเมียง
จ่าย อ๋อครับ
จะไปกางเต็นท์เทพเทพเสด็จ
ออกอุทยานไปเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายไปเลยครับ
อ๋อ แล้วที่นี่มีตีกางเต็นท์ก่อน
เนี่ยครับบริเวณเนี่ยครับ
อ๋อ น้ำน้ำตกมีก็เป็นว่าเป็นมีมีน้ำตกไปก็ที่นี่
นี่ครับ
อ๋อเหรอแต่ว่าบ่ได้กางเต็นท์หิมน้ำตกมันก็
ครับมันกลางได้มันกลางได้แบบเนี้ยครับบริเวณโซนเนี่ย
อ๋อ นี่เป็นที่กางเต็นท์มีน้ำตก โอ้ ลานกางเต็นท์ ออกจากอุทยานแจ้ซ้อนมาแล้วฮะ
ตัวผมเองฮะไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะต้องไปกางเต็นท์ที่ไหน แน่ชัดฮะ ลองขี่ลองถามดูเรื่อยๆฮะระหว่างทางฮะว่าที่ไหน เหมาะสมที่จะที่จะกางเต็นท์ในฤดูร้อนแบบนี้ครับ ลองขับดูบรรยากาศฮะอุทยานแจ้ซ้อนฮะเออมันร้อนไปนิดฮะสำหรับฤดูนี้ เดี๋ยวลองไปหาที่อื่นดูฮะ ลองขี่รถไปเล่นๆดูฮะยังพอมีเวลาอีกเยอะฮะวันนี้ ฤดูร้อนแบบนี้ฮะความเห็นของผมก็คืออยากไปแคมปิ้งริมน้ำริมลำธารฮะ น่าจะช่วยให้อากาศเย็นสดชื่นขึ้นครับ ส่วนเส้นทางที่ใช้ครับผมใช้เส้นทางบ้านป่าเมี่ยงฮะมาผ่านอุทยานแจ้ซ้อน มาผ่านอำเภอแม่แจ่มฮะแล้วก็ขึ้นไปทาง ดอยสะเก็ดฮะ ไปทางอำเภอดอยสะเก็ดวนขึ้นจังหวัดเชียงใหม่ฮะ เป็นถนนที่ลาดยางคดเคี้ยวฮะแต่ก็ร่มรื่นมากครับถนนเส้นนี้ จริงๆแล้วเส้นทางไปจากป่าเมี่ยงไปตำบลเทพเสด็จฮะมันก็วนไปทางแม่กำปองได้ฮะ แต่ว่าเป็นเส้นทางเดิมที่ผมเคยขี่ขึ้นมาแล้วฮะ ลองมาดูเส้นทางใหม่ฮะเผื่อจะเจออะไรใหม่ๆที่เรา คาดไม่ถึงระหว่างทางฮะ
เห็นป้ายน้ำตกฮะลองไปดูน้ำตกหน่อย อากาศร้อนแบบนี้
จากบ้านป่าเมี่ยงฮะผมใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ ก็มาถึงตำบลเทพเสด็จฮะ แล้วก็พอดี บังเอิญเห็นป้ายน้ำตกฮะ ชี้เข้าไปว่าอีกไม่ไกลฮะมีน้ำตกระหว่างทางฮะ ผมขี่รถมาจากถนนเส้นหลักฮะไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรฮะก็มาเจอกับป้ายน้ำตกที่อยู่ริมถนนครับผม
โอ้ น้ำตกกาบหอก เออเออเออ นั่งลงนั่งลง ทางลงไปน้ำตกตากหมอกฮะ โอ้โห ดูหน่อย ลมรื่นลมรื่น
ตอนที่ผมดูป้ายฮะมันมีน้ำตกเทพเสด็จกับน้ำตกตากหมอกฮะ น้ำตกเทพเสด็จต้องไปอีกกิโลครึ่งฮะเกือบสองกิโลแล้วก็ต้องเดินไปอีก หนึ่งถึงสองกิโลฮะกว่าจะถึงตัวน้ำตกฮะ ก็เลยตัดสินใจแวะที่น้ำตกตากหมอกครับ
โอ้สดชื่น
จากริมถนนฮะเดินลงมาไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรฮะเจอน้ำตก โอ้โห สวยมากครับน้ำตกที่นี่ฮะ ด้วยบรรยากาศแบบนี้ฮะทำให้ความเป็นเด็กน้อยในตัวผมแสดงออกมาอีกครั้งครับ
บรรยากาศโคตรดีเลย อากาศเย็นมาก เย็น ชื่น สดชื่นมากครับ ก็ยังชั่วหน่อย อากาศร้อนๆได้เล่นน้ำตก ฮะไปครับ ไปหาที่กางเต็นท์ ไม่รู้ว่า เทพเสด็จจะมีที่กางเต็นท์ให้เราหรือเปล่า
พอหลังจากที่ผม อยู่เล่นอยู่น้ำตกตากหมอกฮะเกือบสองชั่วโมงฮะนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่นั่นฮะ ผมก็ออกเดินทางต่อฮะ เพื่อไปยังจุดหมายฮะไปหาที่แคมปิ้งฮะ ใน บ้านปางไฮเทพเสด็จครับ จากที่ผมดูข้อมูลมาฮะส่วนใหญ่แล้วบ้านปางไฮเทพเสด็จฮะจะมีแต่รีสอร์ทบ้านพักฮะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันฮะริมน้ำผ่านหมู่บ้านอย่างนี้ น่าจะมีที่แคมปิ้งให้เราฮะเดี๋ยวลองไปสอบถามชาวบ้านดูครับผม
แถวนี้เป็นมิติกางเต็นท์ก็ไอ้
ที่กางเต็นท์ ตำหลังอบตหิมน้ำห้วยก็มีหรอกฮะ แต่ว่าไอ้อย่าไป แถวอบตตำ ถ้าหิมน้ำห้วยนี่มันฟรีนะ
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
กางได้ไหมก่อนครับ
ได้ครับ ให้ลองตอบเถอะที่ไหนโล่งๆให้กลางเถอะ
อ๋อ <laughs>
โอ้โหอบตครับเป็นมีกลางนะลองไปดูว่าเขามีกลางไหนนะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ๋อกางได้เนาะ แล้วแล้วที่เปิ้นเสียเงินนี้ก่อน
ที่เสียเงินให้ติดต่อที่ ร้านอาหารสกายไลน์ไอ้ลงไปเมื่อก่อนมันอยู่ซ้ายมืออ่ะมันจะเป็นร้านกางเต็นท์สวยๆหน่อย
ฮะ อ๋อสกายไลน์
ครับ
อ๋อ
ไอ้ลงไปไม่ถึงสักกิโลนะมันอยู่ซ้ายมือพอป้ายน้อยๆร้านอาหารสกายไลน์
ฮะ
ก่อนถึงป่าช้าไอ้เหลียวพอเด้อมันจะมีที่โล่งๆนั่นน่ะ
อ๋อก่อนถึงป่าจ้า
อ่า ไอ้เอาห้าสิบบาทเนาะ
ครับผมเอาห้าสิบครับ ไปครับลองไปดู
จากการที่ลองถามร้านค้าในหมู่บ้านน่ะมีที่กางเต็นท์อยู่สองที่ฮะ ตรง อบตฮะกางเต็นท์ฟรีฮะแต่ผ่านมาแล้วก็เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ฮะ ไม่เหมาะที่จะไปแคมปิ้งฮะ กับอีกหนึ่งสถานที่ฮะที่ผมกำลังขี่ขึ้นมาดูฮะ เป็นร้านอาหารชื่อสกายไลน์ฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวลองไปดูด้วยกันครับผม
ตรงนี้น่าจะเป็นลานกางเต็นท์ สรุปแล้วเทพเสด็จฮะมันลานกางเต็นท์มีอยู่ที่หนึ่งฮะแต่ว่า ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่แน่อาจจะต้องกลับไปแม่กำปองฮะ ลานกางเต็นท์แม่กำปองไม่งั้นก็ ไปดูแถวปางแฟง
ด้วยหลายๆเหตุผลฮะลานกางเต็นท์ตรง บ้านปางไฮเทพเสด็จฮะ ไม่เหมาะที่จะแคมปิ้งในฤดูร้อนแบบนี้ฮะ ผมก็เลยตัดสินใจเอาแผนวันสุดท้ายฮะที่ผมกะจะมากางเต็นท์ที่ แม่กำปองฮะ ขึ้นมาเป็นแผนกางเต็นท์ในวันที่สองฮะในวันนี้ครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่ฮะชื่อลานกางเต็นท์ริมลำธารแม่กำปองฮะ เป็นลานกางเต็นท์ที่ผมเคยมาแคมปิ้งแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะ ที่นี่คิดค่ากางเต็นท์คนละสองร้อยบาทครับผม ด้วยทำเลที่ตั้งฮะอยู่ติดกับริมลำธารฮะแล้วก็มีต้นไม้ปกคลุมฮะ จึงทำให้ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ที่ ร่มรื่นฮะ ไม่ร้อนนะครับเย็นสดชื่นมากครับ ยิ่งในฤดูนี้ฮะฤดูที่ไม่ใช่ high season ฮะ ลานกางเต็นท์ที่นี่ที่เงียบสงบครับ เหมาะมากครับสำหรับใครที่ไม่ชอบความวุ่นวาย น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีฮะของสายแคมปิ้ง ในฤดูร้อนแบบนี้ครับ
บรรยากาศลานกางเต็นท์ครับ เช่นเคยฮะวันนี้ ลานกางเต็นท์ตรงริมน้ำแม่กำปองฮะ เหมาลานครับ <laughs> เออเที่ยวหน้านี้ไม่ค่อยมีคนเลย
หลังจากอาบน้ำอาบท่าฮะ ผมก็เริ่มทำกับข้าวฮะในบรรยากาศที่เงียบสงบฮะ ที่มีผมอยู่เพียงคนเดียวทั้งลานฮะ พอผมถามป้าเจ้าของลานฮะ ป้าแกก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไป นอนที่บ้านฮะ จึงทำให้ทั้งลานคืนนี้ฮะ มีผมอยู่เพียงคนเดียวครับผม การเดินทางแคมปิ้งช่วงหลังๆของผมฮะ ก็อย่างที่เคยบอกไปฮะ ผมก็เริ่มชินฮะ กับบรรยากาศที่ต้องอยู่คนเดียวทั้งลานฮะ ผมมักนิยามการเดินทางแบบนี้ของผมฮะ มาแคมปิ้งแบบนี้เหมือนผมมา มาทำสมาธิฮะ กึ่งกึ่งผจญภัยนิดๆฮะ ไม่ได้เลิศหรูอะไรฮะ ไม่ได้สะดวกสบายฮะ ถ้าอยากสะดวกสบายก็นอนเปิดแอร์อยู่ที่บ้านฮะ ก็คง เป็นพื้นที่ที่อยู่ใน safe zone ของตัวเองที่สบายที่สุดแล้วครับ แต่พออยู่บ้านนานๆฮะ สะดวกสบายจนคุ้นชินฮะ สิ่งที่ผมโหยหาฮะ ก็คือการเดินทางในแบบที่ตัวผมเองชื่นชอบครับ มันเป็นความรู้สึกที่อยากพาตัวเองให้ออกมา ผจญภัยฮะ เจอกับ ธรรมชาติ เจอกับผู้คนนะ หรือว่า อาจจะอยู่กับตัวเองก็ได้ฮะ ก็แล้วแต่ฮะว่า มันจะเจอกับอะไรฮะ ไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้ชัดเจนฮะ ผมยังจำวันแรกๆของผมฮะ ที่เริ่มออกเดินทางคนเดียวฮะ จำได้ว่าตอนนั้น เหงามากฮะ เหมือนปรับตัวไม่ได้ฮะ แต่ก่อนไปเที่ยวแต่ละทีฮะ ต้องไปเป็นหมู่คณะฮะ ต้องมีเพื่อนมีฝูง ดื่มกินเฮฮาปาร์ตี้ฮะ แต่พอไปเที่ยวแบบนั้นบ่อยๆฮะ ความเฮฮาปาร์ตี้มันก็ ไม่ใช่ส่วนเติมเต็มของช่วงวัยของผมฮะ หลายๆอย่างก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปตามวัยฮะ ไปตามวันเวลาฮะ จนผมแทบไม่เชื่อตัวเองฮะ ว่าผู้ชายที่ สายปาร์ตี้ดื่มร้านเหล้าทุกวันแบบผมฮะ จะมาแคมปิ้งคนเดียวได้ครับ ไม่เคยคิดเหมือนกันฮะ ว่าตัวเองจะมามีความสุข กับ สิ่งแวดล้อมแบบนี้ได้ฮะ ไม่แน่ฮะ อีกห้าปีสิบปีฮะ การเดินทางของผมก็คงเปลี่ยนไปตาม วันเวลาฮะ ของความรู้สึกนึกคิดฮะ อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรไว้มากฮะ ทำอะไรแล้วมีความสุขก็ทำไปครับผม
ฝนตกอ่ะโอ้ไม่ได้การนะความชีวิตเลย เอาอยู่ก็ไม่รู้ เออ อะไร หกโมงสี่สิบฮะ ฝนยังตกอยู่เลยปรอยๆ อากาศเย็นมากเมื่อคืนฝนตก โอ้บรรยากาศ ดีมาก โอ้ โอ้มุมนี้ก็กางเต็นท์ได้ฮะ
มันเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดชื่นเย็นสบาย หลังจากผ่านคืนที่ฝนตกฟ้าร้องเกือบตลอด มันเป็นคืนที่มีเสียงลมเสียงฝนเสียงกิ่งไม้แห้ง ที่หักโค่นล้มลงมา รอบๆเต็นท์ของผมอยู่เป็นระยะ และมันก็เป็นอีกคืนที่ผมต้องนอนลุ้นหลับหลับตื่นตื่นอยู่ตลอด อีกใจก็กลัวว่าลมจะพัดกิ่งไม้แห้งหล่นลงมาตรงเต็นท์ของผม มันเป็นการแคมปิ้งที่ทำให้หัวใจของผมได้สูบฉีดความตื่นเต้นเหนือการคาดเดา พอผมผ่านค่ำคืนของความหวาดระแวงของความคิดตัวเองมาได้ ก็ทำให้เช้าวันใหม่มันเป็นเช้าของความโล่งใจสบายใจ มากกว่าเช้าวันไหนๆที่ผ่านมา และผมคิดว่าสิ่งที่ผ่านมาตลอดวันคืนที่ผมได้พบเจอ มันคือเสน่ห์ของการเดินทาง ที่ผมไม่อาจหาได้จากการนั่งไถมือถือท่องอินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้าน ขอขอบคุณการเดินทางอีกครั้งสำหรับการพบเจอ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Age Journey ด้วยด้วยครับ